กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ การคมนาคมของแต่ก่อนนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ย มาจนเมื่อปลายรัชกาลที่ 5 เกิดมีคนหัวใสนะฮะมองเห็นผลประโยชน์ตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่ง ตั้งเป็นบริษัทเดินเรือโดยสารขึ้นมารับส่งผู้คน นะเรือนี้เนี่ยเป็นเรือใหญ่ประมาณ 2 เท่าของเรือแจว ใช้เครื่องยนต์แบบเผาหัว หัวเรือแบนใหญ่สำหรับผู้คนยืนเหยียบ ขึ้นลงได้สะดวกปลอดภัย เวลารับคนเนี่ยก็เอาหัวเนี่ยเสือกเข้ามา มีคนที่แข็งแรงเนี่ยคอยคัดหัวเรือให้เข้าชิดท่า นะครับชาวบ้านเรียกเรือนี้ว่าเรือแท็กซี่ ที่ท่าช้างวังหลวงก็ยังมีพอให้ดูอยู่บ้างนะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เนื่องจากว่าหัวเรือเนี่ยใหญ่ แล้วก็บรรทุกคนได้มากกว่าเรือแจวที่ใช้อยู่เดิม คนจึงหยิบเอากิจกรรมนี้มาใช้กับคนที่ชอบ รับภาระผู้อื่น โดยไม่เลือกเรื่องนั่นเอง พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ